สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับพอดีมี สิ่งที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบถึงวิธีการใส่ปุ๋ย ยอดใบ แบบไหนใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับที่สวนผมทำอย่างนี้นะครับ ว่าในช่วง ใบที่เป็นใบอ่อน แล้วไปเข้าใบเพอย่างนี้คือเป็นใบเพนะครับ ครับอ่อนแล้วก็มีเพอยู่ด้วยนะครับก็หมายถึงว่ายอดตัวนี้มันเริ่มจะหมดไปแล้วนะครับที่เป็นใบดาบเป็นยอดเล็กๆมันจะเริ่มหมดเห็นไหมครับมันจะสุดแล้วคือยอดจะสุดแล้วก็จะเป็นใบ ใบใบเพนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะใบเพแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ทุเรียนจะเป็นช่วงที่ทุเรียนสะสม อาหารไว้ ได้ดีที่สุดนะครับกรณีที่ ให้ทางดินก็ตามให้ทางใบก็ตามนะครับเซียนทุเรียนจันทบุรีแนะนำว่าช่วงนี้ถ้าฉีดฮอร์โมนปุ๋ย น้ำนู่นนี่นั่นก็ให้ฉีดช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งเขาใบกลางเต็มที่แล้วเขาพร้อมที่จะสะสมอาหารได้เต็มที่นะครับแม้แต่ใน ทุเรียนที่ที่กำลังมีดอกมีผลก็เช่นกันนะครับหรือทุเรียนปลูกใหม่ก็เช่นกันเพราะว่าใบเพตัวนี้เป็นใบที่พร้อมที่จะสะสมอาหารได้ดีกว่าช่วงอื่นๆนะครับ แล้วถัดไปนะครับ กรณีที่เราให้ปุ๋ยทางทางดินนะครับวันนี้ผมจะแชร์ในเรื่องของการให้ปุ๋ยทางดินสูตรที่ผมใช้นะครับ <coughs> สูตรนี้ครับ ผมใช้สูตรเสมอนะครับลงทางดินนะครับสูตรเสมอ กรณีที่มีใบเพแบบนี้นะครับใบเพแบบนี้ละเพื่อนสมาชิกลองดูนี่ใบเพประมาณนี้นะครับใบที่จะพร้อมรับ อา อาหารสะสมอาหารนะครับ ใส่ ทุเรียนต้นนี้อายุ แปด เดือนนะครับ ผมใช้สูตรตัวนี้เพื่อนสมาชิกดูผมใช้สูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหกหรือจะเป็นสิบห้า สิบห้าก็ได้แล้วแต่เพื่อนสมาชิกมีนะครับขอให้เป็นสูตรเสมอนะครับเพราะว่าจะเพิ่ม ธาตุทั้งสามอย่าง เอ็น พี เค ให้สมบูรณ์นะครับแต่ถามว่าเหตุผลตัวนี้ผมเลือกใช้ สูตรนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีมันมีธาตุกำมะถันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นธาตุอาหาร รองนะครับอย่างน้อยๆรองเสริมเนี่ยมันมันจะทำให้สารอาหาร ธาตุ ในเรื่องของกำมะถันมันจะเพิ่มเติมได้นะครับจะทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะป้องกัน พวกแมลงบางชนิดได้นะครับเพราะว่าสารกำมะถันเนี่ยมันจะมีอาจจะฉุนจะทำให้แมลงไม่มารบกวนแต่ก็มีแค่นิดหน่อยนะครับแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้จะเป็นของยาล่าก็ได้นะครับสูตร สิบห้า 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 ก็ได้เช่นกัน สิบหก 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 เสมอก็ได้เช่นกันนะครับแต่บังเอิญว่าผมได้ซื้อ ที่สูตรที่มีธาตุรองเสริมนะครับ ก็เลยจะมาใส่คือกรณีใส่ก็คือใส่กรณีใบเพแบบนี้นะครับพร้อมสะสมอาหารให้ธาตุครบนะครับถ้าต้นนี้ผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะก็ตักเต็มๆโรยบริเวณทรงพุ่มนะครับเนี่ยใบตัวนี้ก็โรยห่างๆนะครับโรยห่างๆนะครับแล้วก็รดน้ำตามนะครับ รดน้ำตามสักสี่ห้านาทีจนรู้สึกว่า พวกที่เป็นเม็ดปุ๋ยเนี่ยนะครับเม็ดปุ๋ยเนี่ย มันละลายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ห่างครับผมใส่ไม่เยอะหรอกครับ แค่นี้พอนะครับ ประมาณนี้เผลอๆไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยซ้ำไปเนี่ย ผมใส่ก็จะใส่ประมาณนี้ผมจะใส่ทีละน้อยแต่ใส่บ่อยนะครับใส่บ่อยก็คือตามรอบใบที่ผมใส่นะครับใส่ตามรอบใบ นะครับ แล้วถ้าเป็น สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดล่ะใส่ตอนไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมได้เตรียม สูตรมาแล้วนะครับ จะเป็นใบลักษณะแป๊บนึง อยู่ไม่ไกลกันนี่ครับ กรณีที่ใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด จะเป็นลักษณะใบแบบนี้นะครับเป็นยอดแบบนี้เรียกว่าใบดาบนะครับเป็นใบดาบ มียอดผลิแดงด้วยนะครับใบดาบด้วย ยอดผลิแดงก็คือยอดเล็กๆยอดปลีก็เรียกนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับก็มียอดประมาณนี้ ถ้าเป็นทุเรียนแบบนี้ ให้ใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ของยาล่าก็ได้ของอันอื่นก็ได้ครับ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า แปด แปด อะไรก็ก็ได้นะครับแต่ว่านี่กรณีของผม ผมสั่งซื้อทาง Shopee Lazada มาจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด แปด นะครับถามว่าทำไมผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะมันมีธาตุกำมะถันอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่พ่วงประมาณนี้นะครับ ก็เลยอาศัยว่ามันมีธาตุอาหารรองเสริมรวมอยู่ด้วยนะครับ ก็เราก็คิดว่ามันน่าจะโอเค นะครับ น่าจะโอเคเพราะว่า ผมจะเน้นนะครับเน้นสูตรอะไรก็ได้ขอให้มีบวกพวก ที อี อยู่ด้านหลังนะครับนั่นคือผมรู้สึกว่ามันจะได้ธาตุอาหารอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าดินเรานะครับมันมันขาดอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า บางท่านอาจจะไม่เอาสูตรที่ว่ามี ที อี ข้างหลังก็ได้นะครับแต่ต้องฉีดพ่นทางใบช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของอาหาร เสริมรองนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกก็คือ ถ้าเป็นยอดผลิแดงเริ่มออกนะครับเริ่มออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ยอดผลิแดงเล็กๆอย่างนี้นะครับที่ตามง่ามใบนะครับ หรือจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะครับ มีใบดาบนะครับ อย่างนี้เป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเป็นตัวหน้าตัว N สูงนะครับ เอ่อ เป็นตัวหน้าตัวตัวตัวธาตุ N ไนโตรเจนสูงนะครับเพราะว่าเขาต้องอาศัยไปเลี้ยง ยอดนะครับยอดอ่อนเขาแต่พอเป็นใบเพสลาดนะครับเป็นใบเพก็ให้ปรับนะครับอาจจะเป็นประมาณสักสิบห้าวันประมาณนั้นสูตรปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดก็จะหมด ฤทธิ์หมดอ่า ธาตุอาหารนะครับเพราะว่าเราลดน้ำ สม่ำเสมอนะครับอาจจะวันเว้นวันหรือลดทุกวันก็แล้วแต่สวนของแต่ละท่านนะครับดินฟ้าอากาศต่างกัน สิบห้าวันผ่านไปปกติเห็นบอกว่านักวิชาการบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินยี่สิบวันนะครับ ในในในของที่เป็นสารอาหารจากที่เราใส่ ลงทางดินนะครับมันก็จะละลายบางธาตุมันก็จะระเหย ระเหิดไปในเรื่องของโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนนะครับพอขึ้นใบเพนะครับห่างกันสิบห้าวันนะครับจากใบแบบนี้มันก็จะเป็นใบเพนะครับสิบห้าวันยี่สิบวันประมาณนั้นมันก็จะสะสมมีใบดาบอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ส่วนมากมันก็จะขยับไปเป็นใบเพนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็เป็นใบเพนะครับอยู่ใกล้ๆนี้ นะครับก็เป็นใบเพถ้าเป็นใบเพนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมออย่างที่ผมแนะนำไปนะครับอาจจะเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้ หรือสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้นะครับขอให้เป็นสูตรเสมอนะครับเพื่อเพื่อใบเขานะครับเขาจะได้สะสมธาตุอาหารครบทุกธาตุนั่นเองเท่านั้นเองนะครับก็มีอยู่สองช่วงแค่นั้นนะครับที่ใส่ใส่ทางดินนะครับใส่ทางดินก็มีอยู่แค่สองช่วงประมาณนั้นหรือเอ่อจะเติมด้วยที่เป็น ฮิวมิก พวกฮิวมิกบวกอะมิโนก็ได้นะครับซึ่งเป็นเป็นธาตุอาหาร ที่ทำให้ใบเขียวนะครับเป็นเป็นเป็นปุ๋ยเกรดปุ๋ยเม็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีส่วนผสมของที่เป็นฮิวมิกอะมิโนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใส่ แล้วก็มันจะทำให้ใบเพนะเขียวเขียวดีนะครับเขียวเข้มมากนะครับก็สภาพปัญหาที่ว่าเป็นใบเหลืองใบจุดใบที่ว่าขาดธาตุอาหารนะต่างๆมัน ก็อาจจะลดน้อยลงไปหรืออาจจะไม่เกิดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เช้านี้ก็แชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้ติดยี่ห้อปุ๋ยนะครับผมก็ไม่ได้โฆษณา ยี่ห้อปุ๋ยหรืออะไรต่างๆนะครับก็แชร์ว่าผมทำอะไรแล้วใส่อะไรลงไปผมก็บอกความเป็นจริงประมาณนั้นนะครับก็ ในเรื่องของทางดินก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ยกเว้นนะครับมีการยกเว้นกรณีบางต้นนะครับที่ใบเหลืองผมก็จะใช้เป็นของ ไฮแม็กบีนะครับไฮแม็กบีก็คือมีธาตุอาหารรองเสริมนะครับบางทีมันใบด่างใบจุดใบเหมือนขาดธาตุอาหารนู่นนี่ไปดูคลิปเดิมนะครับที่ผมได้ทำการ สาธิตแล้วก็แชร์ไป ใน YouTube แล้วนะครับว่ากรณีแบบไหนใบเหลืองแบบไหนที่ เราจะต้องเติมนะครับพวกธาตุ อาหารรองเสริมลงทางดินก็คือเป็นพวกไฮแม็กบีนะครับก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่เป็น ปุ๋ยเกล็ดที่เป็นปุ๋ยอัดเม็ดที่เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับที่นอกเหนือจากการฉีดทางใบนะครับก็คงจะแชร์ไว้เพียงเท่านี้ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยทางดินก็มีอยู่สองสูตรแค่นี้ที่ผม ได้ได้สองช่วงนะครับสองช่วง เพียงเท่านี้ที่ผมใส่ทางดินนะครับที่เหลือก็จะลดน้ำแล้วก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยหมักทั่วๆไปนะครับแล้วก็ดูแลรักษายอดใบอันนี้ก็ฉีดไปเมื่อคืนนี้นะครับในเรื่องของยายาลาแล้วก็ยาเพลี้ยนะครับในเรื่องของ เอ่อ เป็น ที่รักษาเพื่อเพื่อรักษายอดใบนะครับรักษายอดใบก็เป็นอะบาเมกตินหรือไซเพอร์เมกตินประมาณนั้นนะครับในเรื่องของการดูแลทุเรียนเล็กครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ